ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ดูแบบ random เช่นเคยนะครับ การดูดวงของเราเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนได้บ้างเช่นกันนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่านำเอาคำทำนายใดๆในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆในชีวิตโดยเด็ดขาดนะครับ ขอให้รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอ หรือรับชมรับฟังไว้เป็นกำลังใจเท่านั้นนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงสามารถติดต่อมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณตามเวลาประเทศไทยผมอยู่ประเทศไทยนะครับ ที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ผมจะไม่ทักใครไม่ติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะ คุณต้องติดต่อผมเองตามช่องทางที่ให้ไว้ช่องทางนี้ช่องทางเดียวไม่มีช่องทางอื่นนะครับ ส่วนท่านที่มาใหม่เพิ่งเคยรับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็อยากเรียนเชิญให้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กด subscribe ช่องนี้ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะหัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือส่องดวงความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมมาดูกันนะครับดวงความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับโอเคนะครับมาเข้าเนื้อหากันเลยนะวันนี้คุณได้ไพ่3ดาบ Three of Swords Temperance The Hermit เอ้ยดีดีดีมีความสุขสงบ ราชินีดาบ Queen of Swords The Magician Justice 6ถ้วย Six of Cups The Hierophant โอ้ดีงาม สุขสงบสบาย6เหรียญ Six of Pentacles The Lovers ความรักเด่นนะ7เหรียญ Seven of Pentacles และโอ้เย่10ถ้วย Ten of Cups สวยงามนะครับมาดูกันวันนี้ มาส่องดวงความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้กันนะเริ่มจากใบแรกแถวแรกเลยคุณอาจจะมีภาวะที่ช่วงเวลานี้หรือช่วงเวลาที่ผ่านมามีความเสียใจผิดหวังบางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความรักคุณอาจจะไปชอบใครแล้วเขาไม่ชอบตอบหรือไปแอบชอบแบบไม่กล้าบอกก็ได้แต่เก็บความแอบชอบไว้เงียบๆทำให้คุณรู้สึกอึดอัดขัดใจแบบนี้ที่ไม่กล้าเผยใจก็ได้หรือแม้แต่เกิดความสัมพันธ์แบบคลาดกันไปคลาดกันมาไขว้กันไปไขว้กันมาคุณไปชอบเขาเขาไปชอบคนอื่นแล้วมีคนอื่นมาชอบคุณแบบนี้ไม่ลงตัวสักทีผิดฝาผิดตัวแบบนี้เป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ในทางที่ไม่ค่อยพึงพอใจนักแต่ไม่ต้องกังวลนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงความรักคุณจะดีขึ้นเรียกว่าคุณจะเข้าใจสถานการณ์ต่างๆมากขึ้น คุณจะทำใจยอมรับกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้มากขึ้นเรียกว่าโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละอยู่ดีๆก็เหมือนเข้าใจโลกขึ้นมาแล้วก็ มันอาจจะมีบางอย่างที่มาสะกิดเตือนใจคุณอาจจะเป็นคำสอนคำแนะนำของเพื่อนสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องหรือแม้แต่คุณไปเจอกรณีศึกษาจากคู่รักคู่อื่นแบบนี้เช่นเพื่อนของคุณอาจจะเจอเรื่องคล้ายๆคุณแล้วคุณก็ได้เห็นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองปะโธเรามัวแต่เศร้ามัวแต่เหงาหงอยอยู่ได้สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครเราก็ต้องดูแลตัวเองแบบนี้อะไรทำนองนี้ประมาณนี้คุณจะเริ่มเข้าใจโลกเข้าใจความรักมากขึ้นนะครับที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ตำหนิว่าคุณไม่เข้าใจโลกนะแต่หมายถึงว่าบางทีเวลาคนเรามีความรักคนเราไปชอบใครแบบนี้บางทีสติมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวผมเข้าใจดีนะ <laughs> เราล้วนแต่ผ่านโมเมนต์นี้กันมาแล้วแทบจะทั้งนั้นนะครับนะประมาณนี้ไอ้ที่เขาว่าความรักทำให้คนตาบอดนั่นแหละมันก็ไม่เกินความจริงสักเท่าไหร่นะเป็นคำเปรียบเทียบที่หมายความว่าเวลาไปรักใครชอบใครเรามักจะมองเพียงด้านเดียวหรือมองแคบกว่าปกติแบบนี้คุณจะมองโลกได้กว้างขึ้นมองทุกอย่างตามความจริงตามสัจธรรมมากขึ้นและกลับมามีความสุขมากขึ้นด้วยตัวเอง คุณจะรู้สึกอยากอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับในช่วงเวลานี้นะมีโอกาสที่คุณจะเริ่มหางานอดิเรกใหม่ๆทำหรือหากิจกรรมใดๆที่ตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์ของคุณทำคนเดียวเงียบๆแบบฉันไม่ง้อใครแล้วฉันอยู่กับตัวเองได้แบบนี้มีความสุขด้วยตัวเองได้ซึ่งเป็นการดีนะคนเราเกิดมาคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวคนแวดล้อมก็เป็นเพียงองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดคำว่าสังคมขึ้นเท่านั้นเองแต่สุดท้ายแล้วเมื่อเสร็จภารกิจต่างๆเราก็ต้องกลับมาอยู่กับตัวเราเองถูกไหมครับคุณจะมีความแกร่งในใจมากขึ้นมีความเด็ดเดี่ยวมากขึ้นอยู่ได้ด้วยตัวเองมากขึ้นนะครับทำนายให้อย่างนี้อย่าเพิ่งไปคิดมากว่าจะต้องอยู่คนเดียวไปตลอดนะไม่ถึงขนาดนั้นคนเราส่วนใหญ่ล้วนมีคู่เพียงแต่ว่าคู่ของเราหรือว่าความรักของเราจะมาในเวลาใดหรือเวลาที่เหมาะสมช่วงไหนเท่านั้นเองมีโอกาสเป็นไปได้ว่าคุณจะ ได้เจอความรักดีๆราวปาฏิหาริย์นะครับความรักมีหลายสถานะบางทียังไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนหรือคู่รักเสมอไปแต่อาจจะเป็นคนที่เข้ามาแสดงน้ำใสใจจริงทำความดีให้กันแบบนี้ในเบื้องต้นก็ได้หรือบางท่านนิยมการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิยมการมูเตลูแบบนี้ชอบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอคู่ขอคนรักแบบนี้คุณมีโอกาสได้นะครับในเดือนนี้นะครับแล้วก็ โดดเด่นถ้าคุณที่เกิดเดือนนี้หรือราศีพฤษภนะครับหรือเกิดเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษว่าในเดือนเกิดของคุณนี้คุณมีโอกาสเฉลิมฉลองยินดีกับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามาต้อนรับวันเกิดเดือนเกิดของคุณแบบนี้โดดเด่นแต่เดือนอื่นก็ได้เช่นกันนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้นะ คนที่เกิดราศีเด่นๆที่จะมีโชคเรื่องความรักก็จะเป็นราศีธาตุน้ำนะครับมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุดินมังกรพฤษภกันก็จะโดดเด่นมากแต่ราศีอื่นธาตุอื่นก็มีโอกาสเช่นกันอย่าลืมว่าการดูดวงนี้เป็นภาพรวมพลังงานรวมเท่านั้นดูเป็นแนวทางพออย่าไปปักใจว่าจะต้องเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น 100% นะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เรียกว่าดวงขึ้นก็ว่าได้ หยิบจับอะไรมักจะสำเร็จประสบความสำเร็จถ้าคุณไม่ได้สนใจเรื่องความรักมากนักช่วงเวลานี้คุณจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองประสบความสำเร็จด้านการงานอยากเปลี่ยนงานจะได้เปลี่ยนอยากริเริ่มทำอะไรจะได้ทำแบบนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านอื่นนะครับด้านความรักอาจจะดูเงียบเหงาแต่ด้านอื่นคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่ในบางท่านที่วาสนาดีบุญเก่าดีและบุญปัจจุบันดีมากนี่อาจจะประสบความสำเร็จทุกด้านเลยก็ว่าได้นะครับมากบ้างน้อยบ้างการงานดีการเงินดีได้มิตรดีด้วยแบบนี้มีโอกาสทำบุญเยอะๆนะครับทำบุญทำกุศลเยอะๆเยอะๆนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นปริมาณทุ่มเทเงินเยอะๆไม่ใช่นะครับทำบุญเยอะๆหมายถึงความสม่ำเสมอทำเรื่อยๆตามกำลังแบบนี้ทำเป็นประจำไม่ได้แปลว่าต้องจ่ายเงินเยอะๆเพื่อทำบุญไม่ใช่นะครับทำตามกำลังมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสอะไรแบบนี้ว่ากันไปตามความเหมาะสมได้เลยนะครับแล้วมันจะยิ่งส่งเสริมให้คุณมีสง่าราศีมีบารมีมีออร่าบางอย่างทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความน่ารักดึงดูดให้คนเข้ามารักมาชอบและเป็นการดึงดูดคนดีๆด้วยนะแรงดึงดูดบางทีถ้าเรา ดึงดูดด้วยแรงปรารถนาบางทีมันอาจจะดึงดูดคนที่จิตใจไม่ค่อยดีเข้ามาแต่ถ้าเราใช้คุณธรรมศีลธรรมดึงดูดเนี่ยเรียกว่าดึงดูดด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ยก็จะดึงดูดคนที่มีใจบริสุทธิ์เช่นเดียวกันเข้ามาเราเป็นคนแบบไหนเรามักจะดึงดูดคนแบบนั้นถ้าเราใช้อารมณ์ตัณหากามอารมณ์ในการดึงดูดก็มักจะดึงดูดคนลักษณะดังกล่าวเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเราใช้น้ำใสใจจริงใช้ความสงบใช้ความสบายใจดึงดูดคุณก็จะเจอคนที่เข้ามาทำให้คุณสบายใจไม่ได้เข้ามาด้วยความลุ่มหลงแต่อย่างใดประมาณนี้อยากได้คนแบบไหนให้เริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนประมาณนี้นะครับในเดือนนี้ดวงความรักของคุณมีโอกาสที่จะเติบโตดีในทางทิศทางที่ดีคนที่มีคู่แล้วสบายใจหายห่วงได้เลยนะคนที่มีคู่แล้วความรักของคุณจะเติบโตดีโดยลำดับเรียกว่าใครที่มีคู่แล้วก็ยึดมั่น มั่นคงในคู่ของคุณได้เลยถ้ามีใครมาจีบเพิ่มอย่าหวั่นไหวนะครับคู่ของคุณถูกต้องดีงามอยู่แล้วส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กับใครบางคนหรือหลายคนด้วยซ้ำคำว่าหลายคนไม่ได้แปลว่าให้คุณเจ้าชู้หรือว่าคบซ้อนแต่อย่างใดคำว่าหลายคนหมายถึงคนโสดจะมีตัวเลือกนะตราบใดที่คุณยังโสดคุณก็มีสิทธิ์เลือกผมหมายความว่าอย่างนี้นะครับประมาณนี้ที่แน่ๆคือไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็แล้วแต่ในเดือนนี้คุณจะยังคงมีชีวิตที่มีความสุขได้ด้วยครอบครัวของคุณเองครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องจะยังคงมีความอบอุ่นดีเป็นส่วนใหญ่แบบนี้ถ้าเคยมีการห่างหายกันมีการแยกกันไปทำงานแยกกันไปเรียนหนังสือหรือแยกกันไปทำภารกิจส่วนตัวจะมีการได้โอกาสกลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันมากขึ้นประมาณนี้เลยนะครับเรียกว่าความรักอยู่ไม่ห่างไกลจากตัวคุณในทุกๆสถานะความรักจากพ่อแม่พี่น้องความรักจากญาติความรักจากเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือความรักจากคนที่เข้ามาเพื่อเป็นคนรักความรักจากคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณแบบนี้ก็โดดเด่นเช่นกันนะครับประมาณนี้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบส่งท้ายท้ายสุดของวันนี้กันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมไหมมีคำแนะนำใดๆหรือมีคำเตือนใดๆหรือไม่อย่างไรขอหนึ่งใบครับ เด็กถือไม้เท้าชัดเจน Page of Wands โอเค ใบนี้ออกมาตอกย้ำชัดว่าคำทำนายของเราวันนี้มากันถูกทางคุณมีโอกาสมีความสุขด้านความรักความสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักในสถานะไหนก็แล้วแต่ขอเพียงคุณใช้ชีวิตตามปกติทำตัวให้มีความสดใสร่าเริง สบายใจเข้าไว้มีความเป็นตัวของตัวเอง อย่าไปวิตกกังวลกับเรื่องที่ผ่านมาแล้ว และไม่ต้องกังวลล่วงหน้าว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรขอให้อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เป็นตัวของตัวเองใช้ความสดใสร่าเริงให้เกิดประโยชน์ ดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดความรักดีๆ แล้วคุณจะมีความสุขแน่นอนครับผมรับไว้นะ โอเคครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ